สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็มีสูตรดีๆ มาเสนออีกแล้ว สูตรนี้นะคะจะใช้ สาม ตัวบนลบกับรอบที่จะออกล่าสุด กดเท่ากับ แล้วคูณด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดเท่ากับนะคะ แล้วเราจะเอาเลขตรงจุดทศนิยมนี้ไปแทงกันค่ะ เนี่ยนะคะเราอยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยนะคะ และเดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้ไป test ผลย้อนหลังดูก่อนว่าจะเข้าแค่ไหน เริ่มเลยค่ะ กดยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ รอบที่จะ test คือสามห้า เราเอาแปดสี่หนึ่งลบด้วยรอบที่จะออกต่อไปก็คือสามสิบหกกดเท่ากับ คูณด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับห้ากับสองนะคะ นี่ค่ะห้าเข้าบน test ต่อกันค่ะ หนึ่งแปดห้าลบ นี่ค่ะ ผลที่จะได้นะก็คือสองกับแปดนี่เข้าข้างล่างนะคะ เราเทสรอบต่อไปเลยค่ะ คูณด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสามกับศูนย์นะคะ นี่เลยสามเข้าบนค่ะ เทสกันต่อค่ะ เก้าหนึ่งสามลบสามเก้ากดเท่ากับค่ะ แล้วคูณด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลที่ได้คือหกกับหกนี่เลยหกก็เข้านะคะ รอบนี้เราจะเอาผลตรงนี้ไปแทงกันจริงๆแล้วนะคะ เทสเลยค่ะ กดเท่ากับ คูณด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้มาคือหกกับห้านะคะ เราเอาเลขนี้ไปแทงเลยค่ะ เลือกยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ กดสองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตู กดเลขเลยค่ะ แล้วก็ใส่ราคานะคะ ครั้งนี้เราจะเล่นตัวละห้าบาทค่ะ ยอดคือสามร้อยหกสิบวางเดิมพันไปเลย ไปรอดูผลกันค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะ ไป refresh ดูกันดีกว่าว่าเลขอะไรเข้า หกเข้าล่างนะคะ เห็นไหมคะ เป็นยังไงคะว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงๆ ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้ที่มีอีกเยอะเลย กดมาเลยค่ะ ไลน์ แอด แอด สามารถโปรนะคะ เรามีทั้งสูตรหวยยี่กีดีๆ แล้วก็กลุ่มวางหวยยี่กี วี ไอ พี นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอทสามารถโปร